โอเค มาเริ่มกันข้อต่อมา ข้อ 4.4 เนาะ ให้ A B C D เป็นจำนวนเต็มแล้วก็จงพิสูจน์ว่า A ลบ B คูณกับ C ลบ D เนาะ จะเท่ากับ AC บวก BD ลบ AD บวก BC เนาะ โอเค เริ่มการพิสูจน์กัน เริ่มพิสูจน์เลย การพิสูจน์ โอเค เราให้อะไรก่อน เราให้เหมือนเดิมเลย ทุกข้อเลย A B C D เป็นจำนวนเต็ม ใช่ปะโอเค แล้วก็เนื่องจาก โอเค เราเขียนโจทย์เลย มา โจทย์เขาว่าอะไร A ลบ B คูณกับ C ลบ D เท่ากับ เราต้องการให้ได้ตัวหลังเนาะ ทีนี้ครูขอใช้สมบัติการแจกแจงการคูณเลย ก็คือคูณกันเลย คูณแบบที่เราคิดปกติแบบนี้ แบบนี้เนาะ โอเค จะได้เป็น A คูณ C ก่อน ตัวแรก A คูณ C ก็จะได้เป็น AC ธรรมดา ต่อไป A คูณกับลบ D ก็จะได้เป็นลบ AD แบบนี้ ใช่ไหม แล้วก็ต่อมาที่ตัว B ลบ B คูณ C ได้เป็นลบ BC แบบนี้ แล้วก็ลบ B ลบ D ลบ B ลบ D ขอติดไว้ก่อนตัวนี้ เป็นบวกลบ B คูณกับลบ D ขอติดไว้ก่อนเนาะตัวนี้ โอเค แล้วก็ทีนี้นะเราจะเปลี่ยนลบเป็นลบหนึ่งให้หมดเนาะ โอเค มาลองดูกัน เป็นบวกอะไร ลบหนึ่ง ขอเขียน ขอเรียกใจอีกทีนึง คูณกับ AD แบบนี้ อยู่กับเล็บใหญ่ ลบหนึ่งคูณกับ BC โอเค แล้วก็สุดท้าย บวกอยู่กับ อันนี้ก็จะเยอะหน่อย ก็จะเป็นลบหนึ่งเนาะ ลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่ง แล้วก็ตอนหลังจะเป็น BD แบบนี้ โอเค แล้วเราจะเห็นตัวด้านหลังเนี่ย ว่าเป็นลบหนึ่งกับลบหนึ่งเนาะ ลบหนึ่งกับลบหนึ่งก็เหมือนที่เราพิสูจน์มาแล้ว ก็คือลบหนึ่งกับลบหนึ่งจะได้อะไร จะได้อะไรครับ ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งจะได้บวก โอเค จะได้บวกเนาะ โอเค ทีนี้จะได้บวก ได้เป็นบวก แล้วก็ลบหนึ่งคูณ AD ก็จะได้เป็นอะไร ลบ AD เนาะ โอเค เป็นลบ AD บวกกับลบ BC แบบนี้ ก็บวกกับอะไร อันนี้ลบคูณลบเป็นบวก ก็จะได้เป็น BD ธรรมดา ใช่ BD ธรรมดา B ธรรมดาทีนี้ครูขออนุญาตใช้สมบัติการสลับที่แล้วกัน สลับที่สลับที่เอามาสลับที่กัน ก็สลับที่ก็ เรารู้ว่าสลับที่ไงแล้วก็สลับที่ให้เหมือนนี่ เราได้ไปแล้วสี่พจน์นี้เนาะแล้วก็สลับที่ให้เหมือนกับโจทย์ก็คือ AC ต่อไป BD นะ BD เป็นบวกก็เป็นบวก BD ต่อไปเป็นอะไร เป็น AD เนาะก็จะเป็นบวก ลบ AD แล้วก็ต่อเป็น บวกลบ BC แบบนี้ โอเค ทีนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนลบเป็นลบหนึ่งกลับเนาะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นลบหนึ่งกลับ อันนี้ก็ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ด้วยเลย ก็คือเป็น ใส่วงเล็บเข้าไป ได้เป็นลบหนึ่ง คูณ AD แบบนี้ บวกกับ เอ้ย มันต้องมีวงเล็บ มีวงเล็บใหญ่แล้วเนาะ เพราะว่าเราใช้บวกกับเปลี่ยนหมู่เนาะ บวกกับลบหนึ่งคูณกับ BC แบบนี้ โอเค เราเห็นว่าลบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ดึงลบหนึ่งออกมาจากสมบัติ แจกแจงการคูณเนาะจากสมบัติการแจกแจงการคูณ จะได้เป็น ลบหนึ่ง แล้วด้านในก็จะเป็น AD บวก BC แบบนี้ แล้วก็ลบคูณก็จะได้ AC บวก BD บวกกับ ลบ AD เนาะขอโทษขอไปครับ AD บวก BC แบบนี้ ลบ ลบเจอบวกได้อะไรครับ เราพิสูจน์มาแล้วเมื่อกี้ ลบเจอบวกได้ ได้ลบครับ โอเค เก่งมาก ได้ลบเนาะ จะเป็นลบอะไรในวงเล็บเลย AD บวก BC โอเค นี่เหมือนกันแล้ว อันนี้ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าเหมือนกันละเป๊ะ เท่ากับ นี่ AC บวก BD ลบกับ AD บวก BC นี่เหมือนเป๊ะ โอเค สรุปเลยท้าย ดังนั้น A ลบ B คูณกับอะไร C ลบ D เท่ากับ AC บวก BD ลบอยู่กับ AD บวก BC โอเค เสร็จแล้วครับ 7.4 ปิ๊งปิ๊ง